กันเลยนะคะ วางมือพึบนะคะ ความกว้างอยู่ในระยะที่เราวางแล้วรู้สึกมั่นคง เวลาเราทำเนี่ยแล้วไม่รู้สึกเจ็บรู้สึกเอียงไปเอียงมานะคะ อาจจะกะระยะประมาณความกว้างประมาณช่วงไหล่ก็ได้ แคบกว่านิดนึงก็ได้ กว้างกว่านิดนึงก็ได้นะคะ ส่วนขานะคะ ให้เข่าอยู่ใต้สะโพกของเราอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็หลังนะคะ การจับหลัง โดยปกติเนี่ยหลายคนนะคะ ชอบแอนหลังนี้สาวๆเนาะแอนนี้กันประจำเลยนะคะ ให้พยายามเอาใหม่เก็บหน้าท้องฮึบอย่างนี้ เกร็งหน้าท้อง เก็บหน้าท้อง แล้วก็หลังตรงธรรมชาติ ไม่จำเป็นต้องฝืนตรงแบบเฮ้ยมันต้องตรงเป็นเส้นตรงนี้เลยอย่างเงี้ยไม่เอานะคะ แบบตรงธรรมชาติเพราะปกติกระดูกหลังเรามันมีส่วนโค้งอยู่แล้วเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่ก้นฝั่งขวากันก่อนนะคะ ดังนั้น จับ เอาที่เราลองทำดูก่อนก็ได้ทำแล้วแบบมั่นคงนะ ยกขึ้น นะคะ ยังไม่ต้องกางมือนะ เอาแบบนี้ก่อน เราค่อยๆดูทีละส่วน เอาส่วนล่างก่อนเนาะ ขณะที่ยกขึ้นเนี่ย เก็บหน้าท้องนะคะ แล้วก็ ไม่โก่งหลังนี้จนเกินไปนะคะ แบบเชิดอกเล็กน้อยนะคะ นี่นะ ก้นฝั่งขวาใช่ไหม ประมาณนี้ ดูก่อน ดูทีละส่วนนิดนึง แล้วก็อย่าเตะสูง เคยเห็นไหม เตะสูง พยายามเตะสูง ยิ่งสูงยิ่งได้ก้น อันนี้ไม่จริงนะคะ เผลอๆเนี่ย อันตรายด้วย เพราะว่าการเตะสูง เห็นหลังไหม นะ หลังแอน แอนเลย ไม่เอานะคะ เอาแค่นี้ นี่พอประมาณให้เรารู้สึกแบบ มันสุดระยะ ตึงๆละ ประมาณนี้ ก็เข้า ก็เตะขึ้น โดยที่สำคัญนะคะ จะต้องให้เราใช้หัวใจเราเนี่ย รู้สึกสัมพันธ์กับกล้ามเนื้อก้นว่า ใช้ก้นในการดึงขากลับ ใช้ก้นในการเตะขึ้น ใช้ก้นในการดึงขากลับ ใช้ก้นในการเตะขึ้น นะคะ แล้วก็พยายามรักษา แนวลำตัวเรา และสะโพกของเราให้แบบ คว่ำลงเนี้ย คว่ำไว้นะคะ อย่าแบบเอียงเยอะเกินไปนะคะ มันอาจจะเฉซ้ายเฉขวา ไม่เป็นไร แต่พยายามทำให้มันตรงนะคะ อาจจะค่อยๆปรับก่อนเนาะ ปรับทีละนิดแล้วทำให้มันดีขึ้นทุกครั้งนะคะ เมื่อกี้ส่วนล่างเนาะ มาส่วนบน ก็ธรรมดา วางก็ยกขึ้น ไม่ต้องยกสูงไปหรืออย่าลดต่ำไปให้อยู่ประมาณนี้ ขนานกับลำตัวเรา นะคะ อันนี้ไม่ยากอะไรเนาะ ทีนี้ลองทำพร้อมกัน มันก็จะได้ทั้งก้นและแกนกลางลำตัวนะคะ ทำไปด้วยกันเลย พร้อมนะ ตั้งขา ตั้งมือ ให้ทำแล้วรู้สึกมั่นคงนะคะ บางคนมืออาจจะไม่จำเป็นต้องอยู่ ใต้ไหล่เป๊ะๆก็ได้ อาจจะเลยมาอย่างนี้นิดนึงก็ได้นะคะ พร้อมยัง พร้อมแล้วเริ่มนะ หนึ่ง เห็นไหมโฟกัสก้น ก้นดึงกลับ ก้นดึง เตะขึ้น <laughs> ก้นดึงกลับหายใจเข้า แล้วก็เอาก้นเตะออก หายใจออกนะคะ โฟกัสที่ก้น ก้นดึงขามา ก้นถีบขาขึ้น ถ้าใครยังไม่ถนัดแบบนี้ไม่จำเป็น ต้องยกก็ได้ จริงๆ เล่นแบบนี้ก่อน วางมือ แล้วก็ฝึกโฟกัส ก้นเตะออก นะคะ เอาก้นดึงขากลับ เอาก้นยกขาขึ้นอย่างนี้ แค่นั้นเลย แล้วก็รักษาระยะ อย่าให้มันแบบแอ่นจนเกินไปค่ะ